Now listen and repeat. ตรงไหนศัพท์ตรงไหนยากครูจะบอกให้ แต่ศัพท์ง่ายๆครูจะผ่านไปนักเรียนต้องไปหาคำศัพท์ แล้วก็เปิดดูช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะ ฝึกเอาไว้นะเพราะต้องอ่านหนังสือเยอะๆ Now listen and repeat.
What can we buy for Mom? It's her birthday.
What can we buy for mom? What can we buy for mom? It's her birthday. It's her birthday. นักเรียนอาจจะดูในหนังสือของนักเรียนก็ได้นะคะ กลับไปจะได้รู้ว่าแหล่งว่าอยู่ตรงไหนจะได้ไปอ่านถูกนะคะ ต่อไปค่ะ
Why don't we buy a necklace?
Why don't we buy a necklace? การใช้ why don't จากบทที่แล้วจำได้ไหม เป็นการทำอะไรคะ ให้คำแนะนำหนุ่มน้อยให้คำแนะนำกับสาวๆว่า Why don't we buy a necklace? ทำไมเราจึงไม่ซื้อ necklace ล่ะ necklace คืออะไรคะ neck เกี่ยวกับสร้อยคอนะคะ
Or we can buy some perfume.
Or we can buy some perfume. Or we can buy some perfume. Or we can buy some perfume. เขาก็แนะนำอีกว่าถ้าไม่ซื้ออะไรคะ necklace ก็ซื้อ perfume สองอย่างแผนกนี้นะคะ เพราะแผนกนี้ขายสองอย่างใช่ไหมขายหลายอย่างในห้างสรรพสินค้าเนี่ยแผนกนี้ก็แสดงว่าสองแผนกจิวเวลรี่แผนกหนึ่งกับน้ำหอมแผนกหนึ่งเพราะน้ำหอมคู่กับเมคอัพใช่ไหมนะสองแผนกแล้วนะคะเขาก็แสดงความคิดเห็นก่อนว่าจะซื้ออะไรดีให้คำแนะนำนะคะ ต่อไปค่ะ
How much are these earrings?
How much are these earrings? Again, how much are these earrings?
อันนี้คือการถามอะไรคะ ราคา
$80.
$80. Again, $80. 80 ดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเงินไทย เอาอะไรคูณเข้าไป ตอนนี้1ดอลลาร์ 34 หรือ 36 นะ เกือบ 40 นะคะ ก็คูณลงไป เยอะไหม แพงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่า
That's too expensive.
That's too expensive. Again, that's too expensive. ถ้าไปซื้อของแพง that's too expensive นะ that's too expensive แพงเหลือเกิน แพงเกินไปนะคะ
What size sweater do you wear? Small, medium, or large?
What size sweater do you wear? Small, medium, or large? Again. Do you wear small? จริงๆนะเขาย่อเขาลากคำว่า of ไว้ What size of sweater? Sweater เบอร์อะไร What size of shirt? ถ้าเป็นเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตใส่เสื้อเชิ้ตไซส์อะไร เบอร์อะไร What size of t-shirt ใส่เสื้อยืดไซส์อะไร นั้นเราเปลี่ยนตรง sweater เนี่ยเป็นอื่นๆได้ถ้านำไปใช้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน ต่อไปค่ะ
Whose purse is this?
Whose purse is this? Again, whose purse is this? Whose ของใคร Whose purse is this? เห็นไหมเขาหิ้วกระเป๋ามาแล้วก็ถามว่ากระเป๋าใบเนี้ยของใครนะคะ
Oh, it's mine. Thank you.
Oh, it's mine. Thank you. ของใครคะ mine ของฉัน It's my purse. Thank you. แล้วก็ขอบคุณนะคะคนที่เอามาให้ลืมเอาไว้นะคะ
Excuse me, where can I buy sunglasses?
Excuse me, where can I buy sunglasses? Again, excuse me, where can I buy sunglasses? เวลาจะไปซื้อของหาไม่เจอ เห็นไหมคะ ในภาษาไทยขอโทษค่ะแผนกนี้อยู่ตรงไหนคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะใช้คำขัดจังหวะว่า excuse me นะ Where can I buy? Where can I buy? แล้วก็ใส่สินค้าลงไปข้างหลังนะคะ sunglasses ก็สามารถเปลี่ยนเป็นอื่นๆได้นะคะ
On this floor, just down this aisle.
On this floor, just down this aisle. Aisle คือทางเดินนักเรียนเวลาไปห้างนะนักเรียนก็จะเห็นตู้ที่วางสินค้าใช่ไหมคะ เป็นล็อกล็อกล็อกช่องตรงกลางมันนั่นแหละที่เราเดินผ่านแล้วข้างๆเราจะมีล็อกสินค้าอยู่ เราจะเรียกว่า aisle เวลาไปตามสถานีรถไฟก็อาจจะมีที่นั่งอยู่แล้วเดินเป็นช่องๆไปได้ ตรงนั้นก็เรียกว่า aisle นะคะเป็นทางเดินที่มีตู้หรือเก้าอี้วางอยู่ทั้งสองข้างอยู่ทั้งซ้ายและขวา เราจะเรียกว่า aisle
Can you imagine anyone in that sweater?
Can you imagine anyone in that sweater? Again. Can you imagine anyone in that sweater? Imagine จินตนาการหรือคิด Can you imagine anyone in that sweater? เขาบอกว่าลองคิดดูซิว่ามีใครสักคนไปอยู่ในเสื้อสเวตเตอร์ตัวนั้น สวมตัวนั้นน่ะจะเป็นยังไงนะคะในภาพนะอย่าดูเองนะคะ
These scarves are a bargain. Which one do you like?
These scarves are a bargain. Which one do you like? Bargain ดูที่ป้ายตรงนี้เขาเขียนข้างใต้ scarves ว่า on sale คืออะไรคะ on sale เหมือนกัน bargain ลดราคาเป็นสินค้าลดราคา ก็ถามว่า which one do you like? ชอบอันไหนล่ะนะคะเพื่อนก็ตอบว่า
I prefer the yellow one.
I prefer the yellow one. ชอบตัวไหนคะ สีเหลืองลอง I อีกทีหนึ่ง I prefer the yellow one. Again. ตอนนี้อาจจะไม่เข้าใจโครงสร้างอะไรมาก ให้ฝึกรู้ว่าภาษาที่ใช้ในการซื้อสินค้าเนี่ยใช้อะไรบ้างนะคะ
Special on raincoats. Big discounts.
Special on raincoats. Big discounts. Discounts มีความหมายเหมือนกับ on sale. Big ด้วยแสดงว่าเป็นไงคะ ลดยศใหญ่เลย ลดกระหน่ำลดมาก ๆ เลยนะคะ raincoats ต่อไปเขาบอกว่าอะไรคะ
Buy a gold ring. Get a free bracelet.
ข้อนี้ชอบไหม Get a free คำว่า free ภาษาไทยบอก free ชอบมาก Buy a gold ring ซื้อแหวนทองหนึ่งว่อง Get a free bracelet แถมสร้อยข้อมือหรือกำไลอีกหนึ่งอัน ชอบไหมกำไลพลาสติก <laughs> ต่อไป ครูว่าเอง
Jewelry.
Jewelry. Again. Jewelry.
Leather wallets, 30% off.
Leather wallets 30% off. Again. Leather wallets 13% off.
Cotton scarves on sale.
Cotton scarves on sale. Again. Cotton scarves on sale.
Makeup. Perfume.
Perfume. Again. Makeup. Perfume.
อะไรคะข้างล่าง Rings, bracelets, earrings, necklaces เห็นไหม cs ต้องอ่าน ses watches, watches ลองพร้อมเทปนะคะ 3 2 1
Rings, bracelets,
bracelets,
earrings,
earrings,
necklaces,
necklaces,
watches.
watches นะเขาจะต้องลงด้วยนะคะ cs ches นะคะ
Store directory. Second floor.
Store directory, second floor.
Women's department. Dresses, skirts, blouses,
Blouses, shoe เขาอ่านว่าอะไรคะ
shoes.
Women's department, dresses, skirts, blouses, shoes ses ก็อ่านเสียง ses สุดท้ายอ่านเองค่ะ Men's department, suits, ties, shirts, pajamas วันนี้ก็แปลฟังบ้างนะคะ การบ้านไปทำแบบฝึกหัดนี้มานะคะ Number one, which scarf does the girl like? เด็กผู้หญิงชอบผ้าพันคออันไหน มีบอกเป็นสีลงมานะคะ Number two, why doesn't the woman buy the earrings? ทำไมผู้หญิงจึงไม่ซื้อต่างหู Number three, whose purse is it? กระเป๋าเป็นของใคร Number four, what is the woman with glasses looking for? ผู้หญิงที่สวมแว่นตากำลังหาอะไรอยู่ Number five, what can the girl and boy buy their mother for her birthday? ผู้เด็กผู้ชายกับผู้หญิงจะซื้ออะไรเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณแม่นะคะ เพราะนั้นทำแบบหัด A มาด้วย A แค่บอกว่าสิ่งของนั้นคืออะไรนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างสักหนึ่งข้อนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ลองเช่น ลองไปดูตัวอย่างสักข้อหนึ่งนะคะ แบบหัด A he can keep his money in this เขาเก็บเจ้าสิ่งเนี้ย เก็บเงินไว้ในเจ้าสิ่งในสิ่งเนี้ย อะไรที่เก็บเงิน wallet นักเรียนก็เอาคำศัพท์เมื่อตะกี้เนี่ยเอาไปใส่นะคะ นักเรียนก็ใส่ว่า wallet ลงไปนะ พอทำได้นะคะ ชั่วโมงต่อไปเราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ครูให้ทำไปวันนี้ แล้วก็จะมีกิจกรรม pair work นะคะ แล้วก็ grammar ด้วยนะคะ Class, that's all for today. Goodbye. See you tomorrow.